สวัสดีจ้าเลิกงานมาแล้วก็หิวข้าวตัวพี่น้องมานี่ ทอดปลาลดปลาหลาดเฮานี้ ส้มผักนี้ข้าวหุง ข้าวเหนียวหุงเสร็จแล้วใหม่ๆ อันนี้เพิ่นมา น้ำพริกแมงดา ของจาวิรัตแซ่บว่าซั่นแม่น้อยก็สิลองกินเบิ่งเนาะ ซิมแล้วมันจะออกเป็นคือหยังน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะ อืม น้ำพริกตาแดงค่ะ ออกหวานเข้ม เปรี้ยวนิดๆ หอมแมงดา ส่วนปลาลดปลาหลาดเฮาก็พร้อมแล้วข้าวเฮาก็พร้อมแล้วปะ แซ่บบ่แซ่บจังว่ากัน ข้าวเหนียวหุงมื้อนี้ ข้าวเหนียวหุงแบบด่วนนะจ๊ะวันนี้ อืม อืมแซ่บพี่น้อง นัวแซ่บพอดี คุยแจ่ว แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง อืม อืม คันแจ่วปลาแดกคือสิแซ่บเนาะ แซ่บของเพิ่นอยู่ มื้ออื่นก็สิห่อข้าว ทอดไก่ก็บ่จัก ใส่แจ่วจาวิรัต อืม ข้าวเหนียวหุงไฟฟ้า หุงหม้อไฟฟ้า จับเดี๋ยว แก้ขัด อืม ข้าวบาเจ้า มื้อนี้ห่อข้าวข้อย ใจที่ตนใจ ห่อลูกชิ้นไก่ <laughs> ห่อลูกชิ้นไก่ใส่อัน น้ำจิ้มไก่ไปแล้วก็ หั่นบักแตงเครื่องหน่วย ไปกินนมปังอยู่หม้องเฮ็ดงานชิ้นหนึ่ง คิดฮอดข้าว รวยๆอยู่ <laughs> คนไปกินข้าวเนาะพี่น้องไปกินอย่างอื่นบ่อยู่ท้องเนี่ย กลับมาได้อันนี้กับห้องท้องได้หลายเติบอยู่ค่ะ โอ้ยก้างแหมตัวน้อยๆแล้วมันก้างหลายเนาะปลารสเนี่ย อืม ทอดปลารสนั่นน่ะ มันทอดกรอบหลายมันบ่ได้กินเนื้อมันหยำกรอบๆโลดมันบ่แซ่บ อืมส้มผัก มีแต่ไปเข้าไปหลายค่ะบ่มีเวลากิน ก็มันยังภารกิจแต่ละมื้อ ทำเดี๋ยวโทรคุยกับแม่เพ็ญอยู่มื้อเนี่ย ไปงานแต่เช้า เฮ็ดงานแปดชั่วโมงครึ่งมื้อเนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ปลารสมันสิบ่ลาย คันปลาหลาดมันสิลาย อืม มันมีตัวลายกับบ่ลาย แซ่บหลาย พี่น้องเอ้ย การเฮ็ดงานแบบแม่น้อยนี่มันก็ม่วนอย่างหนึ่ง มันได้เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ มันบ่จำเจ แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ รับเฉพาะใกล้บ้าน โชคดีโชเฟอร์ใจดี ถ้าเขาให้งานปลุกฉันได้เลย โทรมาแต่ไกลโฮนมาเศร้า นางไปปลุกเพิ่น ฉันจะไปงานกำลังจะไปอาบน้ำ อืมอืมอืม เฮ็ดจักโมงวันนี้ว่าซั่น เฮ็ดตอนนี้ล่ะสิฟ้าวไปนี่ว่าซั่นดอก ไปอาบน้ำแล้วก็ไปส่งกัน ก็ไปผิดหมองอีกจนได้ แม่นเจ้าเป็นคนอำเภอนี่บ่กับพ่อใหญ่มาทางว่า ฟางสิตานอนบ่เฮ็ดจังใดมาส่งข่อย อืม มันสด ยอดจริงๆ การเฮ็ดงาน เวลาเราไปเฮ็ดหม้องใหม่เนี่ย เป็นคือกันซุคนล่ะพี่น้องมันก็สิคิดว่า ไปเราสิเจอไผ เขาเฮ็ดงานในหั้นจักคน เขาสิใจดีบ่อืม เพื่อนร่วมงานสิโอเคบ่ บุญบาปบ่น้อยไปหั่น เจอแต่คน ใจดี ภาษาบ้านเนี่ยก็ว่ามีแต่คนสะแนน ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือ มันจะมีปัญหาแค่นิดเดียวตรงที่ว่า เวลาเราไปเข้าครัวใหม่จั่งซี้ เราบ่รู้ว่าอิหยังมันอยู่หม้องใดเข้าใจบ่พี่น้อง เราต้องใช้เวลา ในการเรียนรู้ แต่อย่าไปโดนนะโดนบ่ได้เดี๋ยวจะเฮ็ดงานบ่ทันเดี๋ยวเด็กน้อยเขามากินข้าวจะเก็บหยังบ่ทันเนี่ยค่ะ เขาไปในครัวเนี่ยเจ้าต้องกวาดสายตามันมาจำอยู่ในเมโลดี้ มันสมองเจาะไว้ให้เรียบร้อย เพราะว่าเฮาสิต้องรู้ว่าอีหยังอยู่ไส เฮาบ่ได้มีหน้าที่ไปล้างถ้วยอย่างเดียวเด้จ้ะ เราต้องเติมอาหารให้เด็ก เราต้องดูสลัด เราต้องดูนม ดูขนมปัง ดูอาหารว่าวันนี้มันมีเมนูอะไร อีหยังมันกินคู่กับอีหยังไม่ได้เด็กน้อยถามเจ้าจะต้องตอบได้ อืม เจ้าต้องเบิ่งของในหม้อ เบิดเจ้าต้องฟ้าวเอามาเติม ของสำคัญที่สุดคือแบคทีเรียเนี่ยต้องเฟอร์ชิติกมากๆต้องระวังมากๆ เลอะขอบอะไรอย่างนี้ต้องรีบเช็ดทันทีนะคะเล็กน้อยตักแล้ว ในขณะเดียวกัน เจ้าก็ต้องเบิ่งพื้นถ้าเล็กน้อยให้ของเหี่ยเขาก็ต้องตักเก็บ ในขณะเดียวกันเจ้าจะไปยืนเฝ้าแต่อาหารก็บ่ได้เด้จ้ะเจ้าต้องเบิ่งได้ว่าโอ้ยแม่น้อยปวดขาขอเอาขาขึ้นยังไง เจ้าต้องเบิ่งอีก แผนกล้างจานจานล้นบ่เขาล้างบ่ทัน ต้องแล่นเข้าไปซอยกันทุกอย่างมันต้องเป็นแบบ เก้าอี้ดนตรีน่ะพี่น้องอืม กูออกจากนี่มึงก็เข้าได้อย่างนั้นกูไปเข้าหันมึงก็หมุนกันไปได้อย่างซี้นะ ฮู้กันเอง อาศัยไว้ไว้พริบซุมื้อแหละ อย่างหนึ่งฟังภาษานี่แหละ อันตรายมาก ฟังบ่ดีก็เฮ็ดบ่ถูกอยู่เด้ เฮ็ดบ่ถูกก็ผิดพลาดเบิดได้มันมันสะดุดเบิดได้งาน ฟังฟังแล้วตีตาเบิ่งก็พอ บ่เข้าใจงั้นเด้อเอาใหม่มันเป็นแบบนี้เป็นจั่งซี้มา บางทีเขาใส่ซับแบบ เขาใส่ซับสูงนำข่อย ข่อยบ่เข้าใจ ข่อยต้องถามศัพท์เด็กน้อยอนุบาลไป มันจังซี่แหละไปจังซี่แม่นบ่อืมจังซี่หัวหน้าว่าโอเค พอเฮ็ดงานนำกันได้ สองสาม ชั่วโมงเขาก็เริ่มจับทางเขาถูกเขาก็เริ่มจับทางเขาถูก ก็ง่ายบัด มันก็ม่วนเฮ็ดงานยาวหมดมื้อมันก็ม่วน มันรู้งานแล้วนะ เฮ็ดงานไปก็ เมื่อยล่ะลองคิดว่าเพื่อลูกเพื่อเฮาเพื่อเจ้าของ มันก็สิปึ๊ดขึ้นมาอีกสู้สู้ มีของดีติดตัวมันก็เพิ่มความมั่นใจเฮาไปได้อีกหลายเนาะ คือว่าหนึ่ง ยิ้มเข้าไว้จ้ะไม่รู้เรื่องก็ยิ้มเข้าไว้จ้ะ ยิ้มกันแฮ่ อันนี้จังซี่มันบ่ข่อยถามเขาถามแบบนี้เลย อ๋อโอเค ยิ้มไว้ก่อน มีชัยไปกว่าครึ่งกันจังว่า อันที่สองที่พกติดตัวไปก็คือดอกทอง พกติดตัวไป ก็เลยโชคดีทุกวันเลย มันก็แล้วแต่ เฮายึดเหนี่ยวจิตใจเนาะพี่น้อง คนเรามันไม่เหมือนกัน พกไปก็เพิ่มความมั่นใจเจ้าของขึ้นจังซี่นะ ของแม่น้อยได้บ่ได้ไว้ผู้อื่น อืม หุงข้าวกระป๋องครึ่งมาเนี่ย หุงข้าวเหนียว กินแซ่บคักจนสิหมด เพิ่นก็หายข้าวเพิ่นกินข้าวบ่แล้ว ทราบว่ากินลูกชิ้นซื่อๆเนาะ ลูกชิ้นกับลูกชิ้นฝรั่งอะ จ้าโพดโพดเถอะล่ะเฮ้อ พอกินพออยากนอน มื้อนี้เฮ็ดงาน บ่ได้เอาเกิบมานำเลย เมื่อยขี้คร้านแบก ทิ้งมันอยู่หม้องห้องแต่งตัวน่ะ เอามาแต่กางเกงกับหมวก กับกล่องข้าว มื้ออื่นจั่งแบกกลับ คันเขาบ่ให้เราเฮ็ดหม้องเก่าอีก เฮ็ดหม้องใดก็ม่วนหม้องหั้นแม่ไหย่น้อย หยอกกับเด็กน้อยไปม่วนไป เด็กน้อยก็อันนะฮะหยอก มื้อนี้เฮ็ดงานติดกับห้าง ติดกับห้างเลย มันออกจากประตูครัวมาก็แม่นห้างโลด เฮ็ดงานสองคน นี่ มาแล้ว มันใจหิวข้าว
Ta film.
ไอ้แม็ก snart men är du hungrig?
Nej, bara titta.
Vad ska du äta pansa?
Nej, jag kanske tar something annat.
What?
Jag vet inte, jag har, jag har korv och jag har makaroner, jag har, jag har bruna bönor, jag har ärtsoppa.
Ja. Aha. Vad tänka?
Ja, jag vet inte. Nej, jag bara look what you do.
Mm.
Jag
Ät.
höra ingenting.
Tvätta, diska, duscha, äta nu.
Mm.
Har tvätta i, i dusch också.
Ja.
Tvätta bi, mm, kalsong, strumpor och klänning som jag har hemma.
Ja, jag måste gå, måste gå ner och tvätta också.
Jo, men jag ska ha imorgon.
Ja.
Slut.
Mm.
ถามเพิ่นว่าสิกินอิหยัง
Ja, här, look lite annat.
เพิ่นว่ามีหลายอย่างอยู่แนวกินเพิ่น เพิ่นได้ว่าข้อยน่ะล้างจานเฮ็ดกับข้าวไปอาบน้ำซักผ้า ซักถุงเท้า ถุงเท้าหมด ใส่มื้ออื่น ข้าแต่ยากแต่ยากหลายก็เลยบ่ได้ซักผ้า ผ้าเต็มตะกร้า มื้ออื่นเพิ่นสิลงไปจองเวลา ข้อยเลิกมาค่ำยังสิได้ไปแบกผ้าซักอีกห้าหกเที่ยวตายมื้อแลงมื้ออื่นยามแลงบ่ได้นอนนี่แหละ บอกว่า ข้อยสิซื้อเองดอกเครื่องซักผ้าน่ะนะ เอามาติดในห้องน้ำ บ่เอาเปลือง อืม ไม่เอาไม่เอาเปลืองมาซั่นว่า จ่ายเงินให้ค่าแรงเฮ็ดแล้วไปใช้ไฟของเขาให้มันคุ้มมันเออเอาเอาที่สบายใจ เฮาเราเอาความสะดวกสบายเนาะเพิ่นว่ามันจะได้จ่ายค่าไฟเพิ่ม อืม เพิ่นว่าเอาแต่แต่อีพอสบายใจสัก อืมแซ่บหลาย ผิดแต่ว่าปลาปลาลดรอบๆเนี่ย ตัวบ่ใหญ่มันบ่อวบมันบ่อวบเนื้อ มันอยากเป็นขี้ก้าง อืม คำสุดท้าย กินกันไปโซกันไปพ่อมวนเนาะพี่น้องเอ้ยเราเหมือแต่ละเว้น อืม ละลายอยู่ แซ่บค่ะ ถ้าให้ดีต้องเป็นแจ่วปลาแดกแห้งที่แซ่บได้ โอ้ย สุกได้ไหนล่าเนาะสิได้สิทอได้กินข้าวกินน้ำเนาะ ไปกินขนมปังตอนนี้โยงแห้งงานก็บ่มีแห้ง กินลูกชิ้นไก่ก็บ่มีแห้งเนี่ย กลับมาฮอดบ้านได้กินข้าวกับแจ่วนะโอ้ยคันแม่นอันนี้เป็นแจ่วปลาแดกแห้งสิ แห้งสิมีความสุขหลายเนาะ อืมแม่น้อยพกไป หม้องเฮ็ดงาน ดอกทองดอกทอง เหน็บใส่ในเสื้อในไปค่ะ เข้ากรอบทองแล้วเรียบร้อย ได้ครบอัน ขอและได้ดังใจปรารถนาก็เลยใส่กรอบทองไว้ก็เลยบูชาเพิ่นมาเรื่อยๆนะคะ ดอกทองบ้านดอกทอง ไปแล้วจ้าอันนี้ก็สิ เก็บไว้ถ้าเล่มมืออื่นเลิกงานมาอันนี้ นี่สิเก็บล่าง ส้มผักสวดจูกูกับเมดเนาะถ้วยจานน้อยๆนี่แข็งในเด้อจ้ะเด้ออันนี้แนวกินกาแฟเพิ่นนำมาห้องให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละจ้ะวิถีชีวิต มันเรียบง่าย บาดนี้ก็สิไปล้างมือ เมียนผ้าเข่าแล้วก็สิไปตักถุงเท้าเพราะว่าซักถุงเท้าแซน แช่น้ำยาผ้านุ่มไว้อยู่ แล้วก็สิแปรงฟัน กินยา ไปอัพคลิปตัดต่อคลิปอัพคลิปให้พี่น้องเบิ่ง จากนั้นก็นอนเบิ่งข่าวเบิ่งหนังจักหน่อยก็ฟ้าวนอนมื้อใดที่แม่น้อยเฮ็ดงานยาวแบบแปดชั่วโมงครึ่งเก้าชั่วโมงจังซี้ แม่น้อยสินอนบ่เกินสี่ทุ่ม เพราะว่าต้องตื่นน้องมื้อคันได้เข้างานหกโมงเช้าจังซี้ต้องตื่นตีสี่ครึ่ง เพื่อสิอาบน้ำเพื่อสิห่อข้าวเพื่อสิไปฮอดหม่องเฮ็ดงานนะคะ บางมื้อก็เฮ็ดสิบโมงจั่งซี้ไปฮอดบ่ายสามจั่งซี้เฮาก็บ่ได้ฟ้าวแต่ว่า ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์จั่งใดก็ต้องฟ้าวหลับฟ้าวนอนค่ะเพราะว่างานมันบ่แน่นอนลางเทื่อเขาก็ให้เฮาเพิ่ม แบบเขาบอกว่าวันนี้เธอทำห้าชั่วโมงนะบัดสายมันจักหน่อยว่าเธอต่อไปอีกสามชั่วโมงนะจั่งซี้ก็เป็นแปดชั่วโมงคือเก่าแต่ว่าต่ออีก แล้วแต่เขาสิสั่งเฮาแต่ว่าคันย้ายหม้องแม่น้อยบ่ไป แต่ว่าถ้าหม้องเก่าแต่ว่าเปลี่ยนงานนะเปลี่ยนชุดแล้วเฮ็ดงานใหม่โอเคเพราะว่ามันสิมีชุดทำความสะอาดกับชุดอยู่ในห้องครัวเนาะค่ะ อันนั้นแม่น้อยสิโอเคนะคะ ไปแล้วจ้าไหวแล้วอีหลีขอบคุณจริงๆนะคะ